สวัสดีค่ะวันนี้เราก็พบกับป้านิดหวยฮานอยอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง ป้านิดก็ได้นำฮานอยดีๆมาฝากนะคะ พร้อมกับตารางจับคู่เลขเด่นมาฝากเหมือนเช่นเดิม ตารางเลขของป้านะคะ มีเลขสาม เลขห้า เลขศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า จับคู่เลขเด่นก็ได้ตามนี้เลยนะคะ ส่วนจับสามตัวเด่น ก็จะได้ สาม สี่ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สำหรับเมื่อวาน ตารางก็เจาะเข้าไปที่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สำหรับฮานอยพิเศษนะคะ แล้วก็ เก้า ศูนย์ และก็ เก้า หนึ่ง ที่ วี ไอ พี สำหรับฮานอยปกติ ป้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เราพลาดไปเนาะเมื่อวาน แต่ยังไงซะวันนี้ป้าหวังว่าตัวเลขที่ป้าให้ไปก็จะเป็นประโยชน์และเข้าทุกนอยนะคะ ใครไม่ชอบตัวเลขที่ป้าจับให้สามารถจับกันเองได้เลยนะคะ โชคดีค่ะ อ๋อ ลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ